ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนั้น ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะผมไปดูหลังบ้านมา ยังไม่กดติดตามกันเยอะมาก ขอบคุณครับ มงคล ศาสตร์และความเชื่อแห่งมวยไทย ที่สืบทอดจากโบราณมาจนถึงปัจจุบัน ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องมงคล ขอเล่าถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ของมวยไทย ซึ่งเริ่มมีและใช้กันในการสงครามสมัยก่อน แตกต่างจากมวยไทยในปัจจุบันที่ใช้เป็นการกีฬา โดยมีการใช้นวมขึ้น เพื่อป้องกันการอันตรายที่เกิดขึ้น มวยไทยนั้นยังคงได้ชื่อว่า ศาสตร์การโจมตีทั้งแปด ซึ่งรวมสองมือ สองเท้า สองศอก และสองเข่า บางตำรานั้นเรียกว่าเป็นนวอาวุธ ซึ่งรวมการใช้ศีรษะโจมตี หรือทศอาวุธ ซึ่งรวมการใช้บั้นท้ายกระแทกโจมตี สมัยก่อน พระมหากษัตริย์หรือขุนนางที่เชี่ยวชาญการต่อสู้ ปลอมตัวเข้าร่วมแข่งขัน เพื่อทดสอบฝีมือที่เป็นที่ปรากฏได้แก่ พระเจ้าเสือ หรือขุนหลวงสรศักดิ์ พระเจ้าตากสินมหาราช พญาพิชัยดาบหัก เป็นต้น จนเมื่อไทยเสียกรุงแก่พม่า ก็ได้ปรากฏชื่อนายขนมต้ม ครูมวยชาวอยุธยา ซึ่งถูกกวาดต้อนเป็นเฉลยศึก ได้ชกมวยกับชาวพม่าชนะหลายครั้ง เป็นที่ปรากฏถึงความเก่งกาจเหี้ยมหาญของนักมวยไทย ในสมัยอยุธยาตอนปลาย ได้มีการจัดตั้งกรมทนายเลือก และกรมตำรวจหลวงขึ้น มีหน้าที่ในการให้การคุ้มครองกษัตริย์และราชวงศ์ ได้มีการฝึกหัดวิชาการต่อสู้ ทั้งมวยไทยและมวยปั้ม ตามแบบอย่างของแขกเปอร์เซีย จึงมีครูมวยไทย และนักมวยที่มีฝีมือ เข้ารับราชการจำนวนมาก และได้แสดงฝีมือในการต่อสู้ ในราชสำนักและหน้าพระที่นั่ง ในงานเทศกาลต่างๆ สืบต่อกันมาเป็นประจำ และเป็นที่น่าสังเกตว่ากองทัพกู้ชาติของพระเจ้าตากล้วนประกอบไปด้วยนักมวยและครูมวย ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นจำนวนมาก ถึงกับได้มีการจัดตั้งเป็นหน่วยรบพิเศษสามกองคือ กองทนายเลือก กองพระอาจารย์ และกองแก้วจินดา ซึ่งได้ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญ ที่ทำให้คนไทยสิ้นความหวาดกลัวต่อทัพพม่า ในการรบที่บ้านนางแก้ว ราชบุรี จนอาจเรียกได้ว่า มวยไทยกู้ชาติ ซึ่งกีฬามวยไทยได้รับความนิยมมากในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น แต่ยุคที่นับว่าเฟื่องฟูที่สุดคือ ในสมัยรัชกาลที่ห้า พระองค์ได้ศึกษาฝึกฝนการชกมวยไทย และโปรดให้จัดการแข่งขันชกมวย ต่อหน้าพระที่นั่ง โดยคัดเลือกนักมวยฝีมือดีจากภาคต่างๆ มาประลองแข่งขัน และพระราชทานแต่งตั้งให้มีบรรดาศักดิ์ ทั้งยังโปรดให้กรมศึกษาธิการ บรรจุการสอนมวยไทย เป็นวิชาบังคับ ในโรงเรียนฝึกหัดครูพละศึกษา มีการชกมวยถวายหน้าพระที่นั่งเป็นประจำจนถึงสมัยรัชกาลที่หกที่วังสวนกุหลาบทั้งการต่อสู้ประลองระหว่างนักมวยกับครูมวยชาวไทยด้วยกันและการต่อสู้ระหว่างนักมวยกับครูมวยต่างชาติในการแข่งขันชกมวยในสมัยรัชกาลที่หกระหว่างมวยเหลียผะหรือกังฟูชื่อนายจีชางกับนายยังหานทะเลศิษย์เอกของกรมหลวงชุมพรมีท่าจรดมวยแบบมวยโคราชซึ่งเน้นการยืดตัวตั้งตระหง่านพร้อมที่จะรุกและรับโดยเน้นการใช้เท้าและหมัดเหวี่ยงและต่อมาได้เป็นแบบอย่างในการฝึกหัดมวยไทยในสถาบันพละศึกษาส่วนใหญ่ซึ่งในยุคแรกการแข่งขันมวยไทยนั้นจะใช้การพันมือด้วยเชือกจนกระทั่งนายแพรเลี้ยงประเสริฐนักมวยจากท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อยนายเจียนักมวยเขมรด้วยหมัดเหวี่ยงควายหรือหมัดเขวี้ยงควายถึงแก่ความตายจึงเปลี่ยนมาสวมนวมแทนต่อมาเริ่มมีการกำหนดกฎกติกาในการชกและมีเวทีมาตรฐานขึ้นแห่งแรกคือเวทีมวยลุมพินีและเวทีมวยราชดำเนินจัดการแข่งขันมวยไทยมาจนปัจจุบันสำหรับคำว่ามวยไทยมีมาใช้ในยุคหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายชาติในยุคที่มีนาวาเอกหลวงสุพัชลาไสยเป็นอธิบดีกรมพละศึกษามีการออกพระราชบัญญัติมวยไทยซึ่งแต่เดิมมวยไทยจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปตามแต่ละท้องถิ่นเช่นมวยโคราชมวยชัยยาและรวมถึงการก่อสร้างเวทีมวยมาตรฐานจบจนปัจจุบันส่วนมงคลนั้นเครื่องสวมใส่อันเป็นสิริมงคลมีไว้สำหรับคาดผมนักมวยในพิธีไหว้ครูซึ่งพิธีกรรมโบราณจะเชื่อว่าช่วยเสริมมงคลนำพาความสุขและชัยชนะแก่ผู้สวมใส่การสร้างมงคลแบบที่ยากและมีอำนาจแบบไสยศาสตร์เร้นลับที่สุดมีตำนานเล่าว่าในสมัยโบราณจะทำมาจากผ้ายันต์ด้ายสายสิญจน์หรือด้ายดิบที่ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมเก่งกล้าผู้เขียนอักขระหัวใจมนต์คาถาและเลขยันต์จากนั้นนำมาม้วนถักหรือพันรอบห่วงวงกลมที่ทำมาจากงูกินหางตัวเองหรืองูสองตัวที่กินหางกันเองนำไปย่างไฟจนแห้งสนิทจากนั้นนำไปแช่น้ำมนต์ซึ่งหุงมาจากน้ำมันมะพร้าวผสมด้วยว่านยาสมุนไพรบางอย่างรวบเป็นหางยาวไว้ข้างหลังเนื่องจากคนโบราณเชื่อว่างูกินหางจะมีพลังลี้ลับเหนือธรรมชาติมีอำนาจด้านการสะกดจิตทำให้ชนะคู่ต่อสู้สร้างขวัญและกำลังใจอย่างดีอีกทั้งสายสิญจน์และผ้ายันก็มีพลังมงคลจากผู้มีวิทยาคมเก่งกล้าจึงทำให้ชนะคู่ต่อสู้อย่างปาฏิหาริย์เล่ากันว่าพิธีกรรมเร้นลับสำหรับการสร้างมงคลจะใช้อำนาจไสยศาสตร์ให้เคลื่อนไหวสำเร็จขึ้นมาทั้งสิ้นปัจจุบันสูญหายไปแล้ว มงคลถือเป็นเครื่องรางให้สิริมงคลและคุ้มกันอันตรายในอดีตใช้สวมศีรษะในขณะชกเวลาชกมวยหากมงคลหลุดจากศีรษะฝ่ายตรงข้ามก็จะหยุดชกเพื่อให้เก็บมงคลมาสวมใหม่แล้วจึงชกต่อเป็นธรรมเนียมที่ถือปฏิบัติกันมาจะไม่มีการซ้ำเติมกันในขณะก้มลงเก็บมงคลเป็นอันขาดส่วนนักรบในอดีตก็จะสวมมงคลออกรบโดยสวมไว้ที่ศีรษะหรือคล้องคอเวลาไม่ได้ใช้ก็จะเก็บรักษาไว้ในที่สูงเช่นบนหิ้งหรือใส่ตะกร้าแขวนไว้สูงๆในบริเวณที่เป็นห้องพระหรือหัวนอนเพื่อบูชาและป้องกันการสูญหายหรือป้องกันใครเดินข้ามเพราะจะทำให้คาถาอาคมเสื่อมได้ปัจจุบันมงคลจากพิธีโบราณได้เป็นวิชาที่สูญหายไปแล้วน้อยมากที่เราจะพบเจอมงคลที่เป็นดั้งเดิมจากเกจิอาจารย์ผู้มีพลังเก่งกล้าพบเจอแต่มงคลที่ขายตามท้องตลาดเท่านั้นหากเคยดูมวยไทยไม่ว่าจะในสนามหรือการถ่ายทอดทางทีวีก่อนที่มวยจะต่อยนักมวยจะให้ทางพี่เลี้ยงหรือครูมวยทำการถอดมงคลที่สวมบนศีรษะก่อนนั่นคือการเสริมความเป็นสิริมงคลและการระลึกถึงครูบาอาจารย์นอกเหนือจากการไหว้ครูนี่คือศาสตร์ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ